ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาวันนี้มาพบกับช่องตั้มเกษตรพอเพียงอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชม มาทำจุลินทรีย์ อย่างไรเปลือกไข่ <laughs> จะทำยังบอกไม่ถูกจุลินทรีย์เปลือกไข่ครับ ก็ วัตถุดิบที่จะทำวันนี้ก็จะมี นี่ผมใช้น้ำซาวข้าวเนาะ น้ำซาวข้าวนะครับประมาณหนึ่งลิตรนี่เก็บไว้เมื่อเช้านะครับ อันที่สองก็เป็นน้ำตาลทรายแดง ตัวพระเอกมันก็คือเปลือกไข่ นะครับวันนี้ใช้เปลือกไข่ไก่ ที่บ้านนิยมกินไข่ไก่ก็เราใช้เปลือกไข่ไก่นะครับ ส่วนอุปกรณ์เสริมก็จะมีโครกมีเครื่องปั่น นะเครื่องบดเนาะ เครื่องบดเปลือกไข่หรือเครื่องโครกใช้ตำ ก่อนที่จะทำก็มาเกริ่นนำนิดนึง ว่า ในเจ้าเปลือกไข่เนี่ยมันมีพวก แคลเซียมคาร์บอเนตแคลเซียมฟอสเฟต นะในเปลือกไข่เนี่ยมันก็จะมีพวกโปรตีนในเปลือกเนี่ยมันมีโปรตีนอยู่มันมีเจลอยู่ ไอ้สองสามอย่างพวกนี้มันมันไปทำช่วยช่วยทำให้พืช นะโดยเฉพาะกลุ่มพี่น้องเกษตรเนี่ยพวกแคลเซียมคาร์บอเนตฟอสเฟตอะไรพวกหลายแหล่เนี่ยมันไปช่วยให้พืชมีขั้วเหนียวสำหรับพืชที่เป็นพวกไม้ผลนะขั้วมันจะเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายเนาะไม่หลุดร่วงง่ายนะครับ แล้วก็ยังไปทำในเรื่องของการ เมื่อเรา บางคนเอาไปตำตำตำเอาโยนหรือบี้บี้เอาไปโยนลง ตามต้นไม้ตามแปลงผักเราก็สามารถที่จะไล่มดไล่อะไรได้นะเป็นปุ๋ยทางดินได้อีก อ่าวันนี้ ที่มาทำจุลินทรีย์เปลือกไข่ตรงนี้ก็เพราะว่า ไอ้พวกเปลือกไข่ทั้งหลายแหล่เนี่ยที่เราไปตำตำหรือไปบี้ไปบดหรือขยำขยำเนี่ยนะแล้วก็โยนลง แปลงผักเราโยนลงต้นไม้ของเราเนี่ย มันไม่ใช่ว่าไปโยนปุ๊บแห้งๆนี่มันจะกินได้นะมันก็ต้องไปถูก การย่อยสลายจากน้ำอีกทีหนึ่งเมื่อเราไปรดน้ำต่างๆเนี่ยมันถึงจะย่อยสลายเพราะนั้นถึงเอาเปลือกไข่มาตำให้ละเอียดนะครับ ถ้าเราไปโยนเป็น ลูกแบบเนี้ย โดนน้ำเท่าไหร่มันก็ไม่มันมันก็ไม่ย่อยสลายเพราะว่าถ้าพูดเป็นภาษาภาษาวิทยาศาสตร์ว่าโมเลกุลมันยังใหญ่มันเป็นก้อนใหญ่เนี่ยเรียกว่าโมเลกุลใหญ่ เราก็มาทำให้มันเป็นโมเลกุลเล็กก็คือย่อยสลายให้มันเล็กๆใส่ครก ตามแบบเนี้ยให้มันเล็กๆเมื่อ การบดหรือการปั่นการตำการทุบอะไรต่างๆเนี่ย เราต้องทำให้มันเล็กเออมันเล็กที่สุดมันละเอียดที่สุด เมื่อเรารดน้ำลงไปหรือใส่น้ำลงไปอะไรต่างๆเนี่ยมันจะย่อยสลายได้ง่าย จุลินทรีย์ก็ทำการย่อยสลายให้ได้ง่าย นะครับย่อยสลายได้ง่ายเมื่อย่อยสลายเสร็จไอ้พวกนี้มันก็จะปลดปล่อยธาตุอาหารออกมา ปลดปล่อยธาตุออกมาพืชก็สามารถดูดเอาไปใช้ได้นะครับ นี่คือที่มาที่ไปของการทำจุลินทรีย์เปลือกไข่เพราะฉะนั้นการทำจุลินทรีย์เปลือกไข่เนี่ยทำเสร็จผมก็จะมาใส่ในน้ำซาวข้าวตรงนี้เพื่อเอาไหมครับให้มันย่อยสลาย ย่อยสลายปุ๊บเราก็สามารถที่จะเอาไปผสมน้ำรดพืชผักของเราพืชผักของเราก็สามารถได้รับสารอาหารโดยตรง ดูดสามารถดูดขึ้นไปกินได้โดยตรงเลยนะครับนี่คือที่มาที่ไปของการทำจุลินทรีย์เปลือกไข่นะครับ อ่ะมาดูวิธีทำครับก็ ผมมีทั้งเครื่องบดนะแล้วก็แบบครก ก็จะทำให้พี่น้องได้ดูว่าใช้แบบครกง่ายๆบ้านๆเราเนี่ยเนาะ ใครมีเครื่องบดก็ใช้เครื่องบด นะครับ ใครมีครกก็ใช้ครก ใครไม่มีครกก็ใช้ ถุง แบบทุบๆๆๆเอาก็ได้นะครับ นะก็ตำให้ละเอียดที่สุด เอาได้ที่แล้ว ถามว่าจะใช้กี่ฟองต่อน้ำหนึ่งขวดจะใช้ห้าฟองก็ได้สิบฟองก็ได้เจ็ดฟองก็ได้ครับใส่มากก็มี เขาเรียกว่าอะไรมีพวกแคลเซียมเยอะใส่น้อยก็มีน้อย อ่าเสร็จแล้วเมื่อได้เสร็จแล้วผมก็จะตักใส่ ขวดใส่น้ำซาวข้าวของผมนี่นะครับ ใช้เวลานิดหนึ่งนะมันก็จะกรอกยาก เพราะว่า อ่าเมื่อใส่เรียบร้อย เมื่อใส่เรียบร้อยก็ใส่น้ำตาลลงไปครับ ใส่น้ำตาลทรายแดงไปสามช้อน สามช้อนนะครับ น้ำตาลก็จะไปเป็นอาหารของอะไรเอ่ย จุลินทรีย์นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็จะเพิ่มเติมจุลินทรีย์ ในนมเปรี้ยวลงไปนะเพื่อเพิ่มการเพิ่มจุลินทรีย์ให้มัน มันเยอะเยอะขึ้น นะครับ ก็จะใส่ประมาณสักครึ่งขวด ที่เหลือก็จะเติมจุลินทรีย์เจ้าของวันนี้ จุลินทรีย์ลงที่ตัวเรามั่ง เสร็จกระบวนการครับ ปิดฝา ทำการเขย่าให้น้ำตาลละลาย เขย่าขวดเสร็จ ก็เอาไปตั้งที่ร่ม ผมก็จะเขย่าทุกครั้งผมจะเขย่าครั้งเดียวนะเขย่าครั้งเดียวปุ๊บผมก็จะไขฝา นะครับ ก็ หมักไว้หรือบ่มไว้ เจ็ดวัน เหมือนเราทำจุลินทรีย์ซาวข้าวเลย นะครับเพียงเพียงแต่รอเปลือกไข่เติมลงไปเพื่อเราจะได้ พวกแคลเซียมพวกแคลเซียมฟอสเฟตแคลเซียมคาร์บอเนต ได้พวกโปรตีนเพิ่มมาเพื่อให้พวกเจลเพิ่มมานะได้จุลินทรีย์เพิ่มเข้าไปอีก อันนี้นะครับ ตั้งไว้เจ็ดวัน นะครับเจ็ดวันปุ๊บ สามารถนำมาใช้ได้เลย อัตราการใช้ใช้ยังไง ผมทำมาหลายครั้งแล้วครับมาทดลองดูแล้ว ใช้สองช้อนต่อยี่สิบลิตรมันดูมันน้อยเกินไปนั่นคือหลักวิชาการ แต่ผมใช้ หนึ่งแก้ว ต่อน้ำยี่สิบลิตร นะครับอย่างนี้แหละครับ หนึ่งแก้ว แก้วที่เราดื่มน้ำกันเนี่ยแก้วที่เราดื่มน้ำวันนี้ไม่ได้มาลืมเอามาให้ดู ก็แก้วปกติทั่วไปเนี่ยครับแก้วที่เราดื่มน้ำแก้วสั้นๆแบบเนี้ยไม่ใช่แก้วยาวเป็นแก้วเบียร์นะ แก้วปกติทั่วไปหนึ่งแก้ว ต่อน้ำยี่สิบลิตรผสมใน ถังในบัวแล้วก็ไปลดลาดเลย นะครับทุกๆเจ็ดวันก็ไปจัดการเจ็ดวันไปจัดการ รับรอง พืชผักของท่านจะสวยงาม ท่านใด ได้ดูคลิปนี้แล้วสนใจรีบไปทำเลยนะครับ อ่ามาของดีมีประโยชน์ในครัวเรือนเราเนาะของดีมีประโยชน์นะครับก็วันนี้มาแชร์เรื่องการทำจุลินทรีย์น้ำเอ้ยไม่ใช่น้ำซาวข้าวจุลินทรีย์เปลือกไข่แต่ใช้น้ำซาวข้าว นะครับ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเรา โดยพี่น้องสายการเกษตรโดยเฉพาะพี่น้องมือใหม่นะไปลองทำไปหัดทำกันนะครับ เอาไว้ใช้ลดพืชผัก ไม้ดอกไม้ผล พืชกินใบอะไรได้หมดในบ้านเราได้หมดได้ทุกอย่างนะครับได้ทุกพืช นะครับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ